วันนี้จะพามาดู แทรกเตอร์ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เจ็ดสิบแรงม้าของคูโบต้านะครับ ที่ เกษตรกรชาวนาของประเทศกัมพูชานะครับ ใช้ ปั่นนาน้ำนะครับ เพราะว่าทางกัมพูชาชอบรถใหญ่ๆนะครับ ดู เราก็จะทำไว้ดูการทำงานเพราะว่าแทรกเตอร์คันนี้มีจำนวนไร่เยอะนะครับ หนึ่งคนนี่คนประมาณ สองสามร้อยไร่นะครับ ฉะนั้นมันต้องทำงานไวๆนะครับ ก็ในวิดีโอก็เลย เอามาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแทรกเตอร์ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ ติดกับโรตารี่ สองเมตรยี่สิบ ของคูโบต้านะครับ เครื่องปั่นนาน้ำนะครับ ทำงานไวมากนะครับ อ่า นี่ก็ให้ดูวันหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่ห้าสิบ ไร่นะครับ คนปั่นเก่งถึง หกสิบ ไร่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการปั่นนาแห้งนะครับ ของลูกค้า กัมพูชานะครับ ที่พวกเราตามไปดูการทำงานของเขาแล้วก็เก็บวิดีโอมาให้ดูนะครับ ครับ
เท้าขึ้น
นี่ให้ดูนะครับการทำงานของเกษตรกรชาวกัมพูชา
ไปเลื่อน
เพราะว่าในกัมพูชานั้นส่วนใหญ่จะขาย แทรกเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ให้กับเกษตรกรเอาไว้ทำนานะครับ เขาจะไม่ค่อยใช้รถเล็กเหมือนเมืองไทยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เราก็พยายามจะหาคลิปมาอัปเดตให้ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ